ในเรื่องของการออมนะคะครัวเรือนก็ไม่มีการปลูกผักนะคะไว้กินเองนะคะอย่างเช่น ข้างนอกนี้ก็มีการปลูก บวบนะคะบวบหอมแล้วก็ลูกสวรสนะคะ แล้วก็ข่า ข่าแล้วก็ ใบกะเพรานะคะแล้วก็ อ้อดิบต้นบอนนะคะมะกรูด เขียงนะคะเขียง นี่ชะอม ชะอมเขียงนะคะเขียง ชะอม ชะอมอันนี้ยี่หร่า อันนี้บอนดำนะคะบอนดำอันนี้แกง กินอร่อยนะคะหัวมันถ้า หัวมันหัวเล็กๆเอาไปต้มได้ค่ะ หัว บอนดำ กินเหมือนกับบอนอ้อดิบนะคะ
ไปแกงได้ไหม
แกงได้ค่ะแกงส้ม ใช้แกงส้มค่ะ อันนี้หัวขาเล็กค่ะขาเล็ก ชะอมนะคะชะอมมีสามสี่ต้นก็กินไม่หมดแล้ว อันนี้มะนาวนะคะลูกหมดลูกแล้วตอนช่วงนี้ มะนาว มะละกอ ยังไม่สุก อันนี้ พลูนะคะไว้สำหรับให้คนแก่ๆกินหมาก พลู ฮะไอ้นั้นไอ้มะนาวมะนาวลูกใหญ่ค่ะค่ะมะนาว มะนาวลูกใหญ่ อืมแล้วก็นี่ตะไคร้ ตะไคร้ ตะไคร้ กะเพราแดง อันนี้กะเพราแดง ตรงนู้นกะเพราเขียวเมื่อกี้อันนี้สีแดง ขมิ้นอ้อยอะพี่ยาย แล้วก็อันนี้หัวขาใหญ่ขาใหญ่ ขาใหญ่ไอ้นู้นเมื่อกี้ขาเล็กอันนี้ขาใหญ่
รู้กินไม่อะคะ
อันนี้อ่ะ
ไม่ไม่นี่นี่ข้าวต้มปลากินลูกไหม
อันนี้ใบไอ้ขมิ้นต้นขมิ้นค่ะ อันนี้ขมิ้นอ้อยอันนี้อันนี้ก็ใช้ เป็นผักหนอกข้าวได้อันนี้